สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปูนะคะ ในคลิปนี้นะคะ จะชวนมาทำหมูสามชั้นคั่วสมุนไพรใส่กะปิค่ะ สูตรนี้อร่อยอร่อยทำง่ายกินเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะคะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ กระทะตั้งไฟกลางนะคะ ปูจะเอาหมูสามชั้นนะคะ ที่หั่นชิ้นพอดีคำนะคะ ลงไปคั่วตรงกระรวนค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยหรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวตัวน้ำมันจะออกมาจากตัวสามชั้นอยู่แล้วค่ะ ปูต้องการคั่วนะคะ คั่วไฟกลางนะคะ ค่อนข้างอ่อนหน่อยนึงนะคะ คั่วไปเรื่อยๆให้หมูสุกนะเดี๋ยวคั่วไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งหมูสามชั้นสุกเหลืองเลยค่ะ น้ำมันออกมาเยอะเกินเทออกได้ค่ะ จะได้ไม่มันจนเกินไปนะ กระเทียมค่ะ กระเทียมพริกแห้ง ใบมะกรูดนะคะ หอมแดง ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ซอย ข่าหั่นแว่น แล้วก็ตัว พริกสดค่ะ ไปคั่วไปผัดให้เข้ากันเลยค่ะ บีบน้ำตาลมะพร้าวลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องหวานมากนะคะ เนี่ยค่ะ คั่วให้เข้ากันให้หอมนะคะ ให้กระเทียมนะคะ ให้กระเทียมกับผักสมุนไพรที่เราใส่ลงไปหอมค่ะ กะปินะคะ ที่ปูละลายน้ำเตรียมเอาไว้นะคะ จะได้ผัดง่ายนะคะ ใส่กะปิลงไปค่ะ แล้วก็ผัดนะคะหรือว่าคั่วให้เข้ากัน โอ้โห อยากให้จอมือถือจอทีวีของเพื่อนๆมีกลิ่นนะคะ รับรู้กลิ่นได้กลิ่น หอมหวนนะคะ หอมมาก เป็นคนชอบกลิ่นกะปิน้ำปลาค่ะ เวลาที่เขาโดนความร้อนนะคะ สุดยอด แล้วเดี๋ยวชิมรสดูนะคะว่าเค็มพอหรือยังนะคะ ก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ กะปิมีความเค็มแล้วก็ความหวานนิดๆในตัวอยู่แล้วนะคะ ก็เรา ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปแล้วนะคะ เครื่องปรุงเค็มอย่างอื่นไม่ต้องใส่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ชิมรสดูแล้วนะ หอมเข้มข้นอร่อยมากๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสามชั้นคั่วสมุนไพรใส่กะปิค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ผู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยรวยเฮงเฮง กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ